นะ หลังจากที่เคลียร์ของเล็กๆน้อยๆเสร็จครับ เนื่องจากรถ แสงกำลังสวยแล้ว ผาแสนดี แวะกินกล้วยอยู่ครับ มีหลายเชือกครับแวะมากินกล้วยที่นี่ช่วงนี้กล้วย ที่ได้รับบริจาคก็เหลือค่อนข้างเยอะนะฮะ เริ่มเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวอาจจะต้อง เก็บเศษ กระเบื้องอีกนิดนึงฮะ รถเข้าไม่ถึงฮะเลยต้องเผานิดนึง เด็กชายผา เปรี้ยวครับผาวันนี้เปรี้ยวมากเลย ไปไหนผามานี่เลยไม่มี มานี่ก่อน จะแวะเข้าลงลงครัวอย่างเดียว ไป ช่วงที่เป็นโคลนด้านล่างนี่คือแบบทรายค่อนข้างลึกนะฮะ ผามันนี่เนาะ ผาไปเล่นไก่นู่นนะ นู่นนะจะเย็นนะ ด้านล่างกลางคืนอากาศหนาวแล้วครับเริ่มหนาวแล้ว เนี่ยพี่โกโก้โกโก้มานี่เนาะโก้เนาะ ว้า เฮ้ยโดน ชอบเล่นอะไรพี่เลนนะโกโก้ มันชกไปข้างหน้าแล้วฮะ ยังเหลือเศษไม้ค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้ช้างงัดไม้ไผ่กินหมดเลยนะฮะต้นไผ่ต้นใหญ่ๆนี้ ชอบมากนะ เมจโคนาคันนะ ครับดินแห้งมาระดับหนึ่งแล้วฮะ ผาตามมาฮะ โดนทิ้งฮะเมื่อกี้แวะกินกล้วยนานไปหน่อยฮะ ระหว่างเดินมานะตรงถนนมีโคลน ไม่เป็นไรครับไว้มีโอกาสเข้ามาได้ครับ ตรงนี้เล่นน้ำดีเลยครับอากาศร้อนฮะ แสนดีทิ้งตัวลงไปแล้วฮะ นำโชคไปน่านนะ ครับน้ำลดไปเยอะมากครับ ครับว่าน่าจะเข้าสู่ปกติ ด้านหลังสีฟ้านะครับวันนั้นไปต่อน้ำตรงข้ามเชือกมัดเอวเข้าไปว่ายเข้าไปนะ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ เมตรนะความกว้างแม่น้ำ แสนดี แสนดีทิ้งตัวแล้วนน ภูผา ฟินเลยฮะนนนะ เอาหัวมุดเข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวให้ให้แม่ลำไยหยุดก่อนเพราะถ้าแม่ลำไยไปปุ๊บเด็กๆก็จะไปฮะนี่ฮะ เดี๋ยวให้แม่ลำไยอยู่ใกล้ๆก่อนฮะเดี๋ยวให้เด็กๆเล่นให้สนุกก่อน เนี่ยเวลา ถ้าตัวใหญ่เริ่มไปก็จะเริ่มไปกันหมด ภูผานี่ชอบเลยฮะ เริ่มมองหาแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับ แสนดี ไปแล้วผาเขาไปกันแล้วผา ไปแล้วเร็วไป เขาไปกันแล้วเร็ว นู่นเขาไปกันแล้วเร็วต้นที พี่สาวนำโชค โตมาหน่อยฮะชื่อ โชคดีฮะ นู่นนะภูผาเริ่มทำอะไรนู่นไล่ไล่แสนดีไปแล้ว แต่ทะเลาะกันสอง มันจะวิ่งไปหากล้วยฮะ แสนดีเล่นกันมาเช้าแล้วนะฮะ ชอบเล่น อะพระอะ อืมอืมอืม ฟุตบอลฮะนะฟุตบอล <laughs> อีไปด้วยแล้วฮะ ตอนแรกเอามาวางกล้วยให้นะฮะแสนดีเอาไปแล้วฮะนนคาบไปแล้ว ไม่ยอมปล่อยด้วยฮะ